สวัสดีครับ สวัสดีสุขุสุคนเด้อครับ มื้อนี้ผมพามาเบิ่งบรรยากาศร้านครับ มาเบิ่งสวนมาเบิ่งดอกไม้ ประดับ ภายในร้านนี่แหละครับ ต้นโมกครับ ดอกโมกดอกงามๆเลยเป็นพุ่ม หอมหลายครับ หอมขนาดเลย ดอกงามๆ เบิ่งไปนำกันครับ มันสิมันสิออกช่วงนี้แหละครับดอกโมกออกช่วงหน้าหน้าแล้งหน้าร้อนนี่ครับ งามครับนี่ ดอกกำลังบาน ตอนแรกนี่หอมหลายครับ ดอกงามๆ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศร้านครับ ครัวอีสานครัวไทยครับ ลูกค้ายังม่วนเข้าครับช่วงนี้ ตอนนี้เวลาก็ ประมาณสี่โมงแลงนะครับนี่ ที่ผมถ่ายอยู่นี่ เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งต้นไม้ครับ หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ร้องเพลงนำแหน่ มันสิได้บ่น่าเบื่อครับ คันร้องเพลง ทุกมื้อหลายแล้วพี่น้องเราก็สิเบื่ออีก เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่ง ต้นไม้ หาอยู่หากินใส่หมองนำแหน่ครับ หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปอยู่แบบนี้แหละครับ สไตล์นายพุดครับ สิบ่สิบ่อยู่จุดเดิมครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อันนี้บ่อบัวครับ บ่อบัวอยู่หน้าร้านเด้ กำลังเติมน้ำน้ำมันหมด มันมันแล้งหลาย ฝนบ่ตกช่วงนี้ บ่อนี่ที่ผมเอาปลาบูมาปล่อยเด้อครับบ่อนี่ เดี๋ยวเติมน้ำให้มันก่อนก็ยังอยู่นี่แหละครับปลาบู เติมน้ำให้มันเต็ม ช่วงนี้อากาศร้อนหลายครับ แป๊บเดียวมันก็น้ำก็ลดแล้ว มันบ่อมันบ่บ่แม่นบ่อใหญ่ครับ เป็นบ่อซีเมนต์ น้อยๆอากาศร้อนมันก็ แป๊บเดียวน้ำก็ลด เติมทุกมื้อล่ะครับ ดอกบัวมีอยู่บ่มีอยู่ดอกเดียว มันมีหลายดอกอยู่ครับ แต่ว่ามันมันบ่บาน บานแค่ดอกเดียว ปกตินี่มันสิบานช่วงช่วงเช้าครับ อันนี้มันช่วงแลงมันก็เลยบ่ค่อยบาน ลูกค้าเข้ามาแล้วครับ กำลังว่าไอ้ลูกค้ายังบ่ทันเข้าลูกค้าเข้ามาแล้วคันหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งรอบๆร้านก่อนครับ อันนี้บ่ทันหลายปานใด อันนี้ต้นปงครับที่ผมถ่ายให้เบิ่งคลิปที่แล้วครับ อันนี้บานขึ้นสูงแล้ว ผ่านไป เกือบเกือบสิบมื้อแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆร้านครับข้างคลอง ข้างล่างนี่ก็มีบัวคือกันเด้อครับ แต่ว่ามันสิบานช่วงเช้า ช่วงแลงนี่สิบ่บาน มาเบิ่งเบิ่งดอกไอ้ ต้นนี้ผมก็บ่ บ่รู้จักชื่อเหมือนกันครับต้นนี้ น่าว่าน่าสิเป็นพันธุ์เดียวกันดอกมันงามครับ ดอกงามแล้วก็หอมนำเด้อครับนี่ ดอกแตกออกหลายแล้ว มันสิบานช่วงหน้าแล้งคือกันครับไอ้ดอกตัวนี้ หน้าแล้งหน้าร้อนครับ มันก็บาน แตกออก ต้นมันมีหนาม ปลูกประดับบ้านประไอ้นี่แหละครับ ประดับร้านนี่ครับงาม มาเบิ่งดอกกล้วยไม้ครับ กะหล่ำแก้แดดผม ยังบ่ทันห่ออยู่ครับ สิ น่าสิ เกือบปีแล้วครับนี่ หลายเดือนแล้วไอ้ ไอ้ต้นกะหล่ำเนี่ย เคยถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่ง ไอ้หลายรอบแล้วครับ สวน รอบๆร้าน ลูกค้าเข้าครับ ลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ สองคันแล้ว คลิปนี้ก็สิจบซ้ำนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวต้องไปดูแลลูกค้าบริการลูกค้าแล้วครับ ลูกค้าเข้าแล้ว พ้อกันคลิปหน้าครับ